ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ onepiece โลกที่ประวัติศาสตร์ มักจะถูกเขียนด้วยเลือดของผู้ยิ่งใหญ่ ในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ชื่อตอนว่า ก็อด วอลเล่ย์ แบทเทิล รอยัล มีทั้งการปะทะระหว่างล็อกดีซีเบกกับกาลิงและเปิดประตูสู่ยุคใหม่แห่งความวิบัติ วันนี้ผมจะพาทุกคนดำดิ่งไปในสมรภูมิแห่งพระเจ้า สมรภูมิที่มีผู้ชนะ มีเพียงการถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เท่านั้น มาครับ เปิดฉากมาแล้วครับ ควันแห่งสงครามคุ้งไปทั่วฟ้า ทหารเรือรายงานว่าล็อกกับกาลิงปะทะกันอย่างดุเดือด ส่งกำลังเสริมไปเร็ว แรงปะทะของทั้งสองแผ่คลื่นพลังสีดำ กวาดล้าง พื้นที่รอบๆ ตัดมาที่ฝั่งของโรเจอร์นะครับ โรเจอร์ในเวลานั้นกำลังหาทางหนี และข้างกายของเขาก็คือเลลี่ที่กำลังอุ้มแจ็คกี้อยู่ในอ้อมแขน โรเจอร์ตะโกนว่า ไปทางนั้นก็เจอล็อก นายรีบพาแจ็คกี้หนีไปก่อน ส่วนที่เหลือฉันจะจัดการเอง แต่ระหว่างทาง กลับมีเหล่าโจรสลัดมากมายที่หมายหัวแจ็คกี้ พุ่งเข้ามาหวังจะจับตัว โชคดีที่โรเจอร์และลูกเรือขวางไว้ได้ทัน เลลี่จำต้องแยกตัวออกไปก่อน ปล่อยให้กัปตันของเขาเผชิญหน้ากับกลุ่มโจรสลัดเหล่านั้น แล้วก็ตัดมาที่โกดังหมายเลขหนึ่งนะครับ อีกฝั่งของเกาะในโกดังแห่งความลับนั้นมีสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่ ผลปีศาจสองผลนั่นก็คือผลนิคิวนิคิวและผลมังกร ผู้บุกรุกเข้ามานั่นก็คืออีวานคอปและคูมะ ทั้งคู่ชิงผลปีศาจเหล่านั้นเพื่อจะหนีออกจากเกาะและรีบกิน แต่ทันใดนั้นเองเสียงหัวเราะอันน่ากลัวก็ดังขึ้นในมุมมืด บิ๊กมัมปรากฏตัวขึ้น เธอโจมตีอีวานคอปอย่างไม่ปราณีและคว้าผลมังกร ไปในกำมือ เธอตั้งใจจะให้คาตาคุริลูกชายของเธอกิน แต่ยังไม่ทันทำอะไร คูมะก็รีบกลืนผลนิคิวนิคิวเข้าไปก่อน สิ้นคำพูดของบิ๊กมัม ไคโดก็โผล่มาโจมตีบิ๊กมัมอย่างไม่ทันตั้งตัว พร้อมชิงผลมังกรไปต่อหน้าต่อตาและรีบกินทันที และนั่นก็คือวินาทีที่มังกรแห่งก็อดวัลเล่ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรก แล้วก็มาในส่วนของกราฟกับเซนโงคุนะครับ บนแนวรบอีกด้านหนึ่ง กราฟจ้องมองความวุ่นวายรอบตัวก่อนจะพูดเสียงเบาๆว่า ฉันไม่ได้อยู่ในฝันใช่ไหมเซนโงคุ ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เซนโงคุ ก็ตอบไปว่า เคยมีเหล่าทหารเรือที่สงสัยเหมือนนาย แต่ว่าแต่ก็หายตัวไป อย่างไม่ทราบสาเหตุ ขณะเดียวกัน ล็อกในสภาพกำลังอุ้มภรรยาและหนูน้อยทีทที่หนีตายจากเหล่าภาคีอัศวินเทพ พูดว่านั่นมันพลังบ้าอะไรกัน ใครกันที่ทำให้คนทั้งเกาะกลายเป็นปีศาจ กาลิงแห่งเผ่ามังกรฟ้า ยิ้มเยาะเย้ย สมคำร่ำลือจริงๆนะล็อกดีซีเบกทว่าภรรยาของล็อกกลับหันมาพูดกับล็อกว่า ปล่อยพวกเราไปเถอะ นายสู้ด้วยมือเดียว และปกป้องพวกเราไปด้วยไม่ไหวหรอก ไปสี่ล็อกดีซีเบก ไปเถอะล็อก มีชีวิตอยู่ต่อแล้วไปเจอกันที่ลูลูเซีย ล็อกก็ล่ำลากับภรรยา แล้วปล่อยมือจากเธอ หลังจากล็อกปล่อยมือแล้วล็อกก็ใช้ท่าโจมตีขึ้นมาหนึ่งท่า เป็นการฟันดาบลงมา และพูดขึ้นมาว่าตราบใดที่ฉันยังอยู่ตรงนี้จะไม่มีใครผ่านตรงนี้ไปได้ และล็อกก็ยืนคุ้มกันอยู่ตรงนั้น ขณะเดียวกันที่คูมะได้พลังจากผลนิคิวนิคิว ได้ใช้พลังผลักผู้คนในเกาะรวมถึงเหล่านักโทษและเด็กๆที่ยังรอดชีวิต ส่งออกจากก็อดวัลเล่ได้จำนวนหนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นเซนต์แซตเทิลกับท่านอิมและคำทำนายแห่งหายนะ แซตเทิลได้รายงานกับท่านอิมว่าทุกอย่างมันผิดพลาดไปจากที่คาดการณ์ไว้หมดเลยครับ ผมสัมผัสได้ถึงภัยคุกคาม ร้ายแรงสุดขีด และสิ่งใหม่ที่กำลังจะกำเนิดขึ้น และภาพก็จะเป็นท้องฟ้าที่มีมังกร นั่นคือไคโดกำลังบินขึ้นมา เสียงระเบิดครั้งใหญ่สั่นสะเทือนไปทั่วก็อดวอลเล่ จนล็อกกราฟและโรเจอร์หยุดนิ่งต้องมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ขณะเดียวกันหนวดขาวไคโด เดินเข้ามาสมทบกับล็อก ล็อกก็พูดกับหนวดขาวว่าทำอย่างนี้มันไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกนะ หนวดขาวก็ตอบไปว่า ก็แค่มาตอบแทนค่าเหล้าที่นายเคยเลี้ยงไว้เท่านั้นแหละ ส่วนไคโดก็พูดว่าในที่สุดฉันก็ได้พลังมาแล้ว อยากทดสอบอยู่พอดี แต่ทว่าทันใดนั้นเองแซตเทิลเริ่มแปลงร่างต่อหน้าทุกคน ร่างกายเขาบิดเบี้ยว คล้ายกับท่านอิม และเงามืดของท่านอิมก็แผ่รัศมีออกมา ประดุจว่าท่านอิมมาสิงแซตเทิลผู้คนในเกาะต่างกรีดร้องเพราะสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป แต่ว่าโรเจอร์มองภาพนั้นด้วยรอยยิ้ม การผจญภัยนี่มันสนุกจริงๆ มีอะไรใหม่ๆให้เห็นตลอด กราฟก็สบถเสียงดังว่าเกาะบ้านี่มันเกาะอะไรวะเนี่ย ส่วนล็อกก็หัวเราะเบาๆ ก่อนพูดคำสุดท้าย อยากรู้เหรอว่ามันคืออะไร ให้ตอบง่ายๆเลยใช่ไหม มันก็คือโลกยังไงล่ะ แล้วก็จบตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง สัปดาห์หน้าก็งดนะครับ และนี่คือ onepiece ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ชื่อตอนว่า God Valley Battle Royale ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ ขอบคุณครับ